สวัสดีครับเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านครับ ครับวันนี้เราจะมาซ่อมเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เครื่องสูบน้ำเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง ห้าจุดห้า แรง ครับซึ่งเครื่องตัวนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการล้างคาบูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่อาการของเครื่อง เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ทีแรกเครื่องไม่ติดนะครับ สตาร์ทไม่ติด พอล้างคาบูแล้วสตาร์ทติดแต่เครื่องจะไม่เงียบไม่นิ่งนะครับ พอเราผ่อนเครื่องลงเครื่องก็ดับนะครับ ท่านคงจะเห็นแล้วนะครับว่าตอนที่เราสตาร์ทเครื่องเครื่องมันเดินไม่เรียบเลยนะครับ เครื่องจะเดินไม่เรียบ เดี๋ยวยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เราจะทำการแก้ไข เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า จุดไหนนะครับ การล้างคาบูที่เครื่องสตาร์ทแล้วเครื่องมันเดินไม่เรียบนะครับ เรามีอีกจุดหนึ่งที่จะทำการแก้ไข เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า จุดไหนนะครับ เดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงนะครับ ครับท่านเห็นไหมครับ จุดนี้นะครับ ตรงนี้คือ เป็นตัวปรับรอบเดินเบานะครับสำหรับคาบูของเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ให้เราคลายออกนะครับ เพื่อเราจะทำการ แก้ไขเครื่องที่มันเดินไม่เรียบนะครับ ให้เราคลายออกเลยนะครับ สำหรับการล้างคาบู ที่ เราล้างแล้วเครื่องมันสตาร์ทแต่ติดแล้วแต่เครื่องมันเดินไม่เรียบ ก็ให้เราแก้ไขจุดนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นน็อตนะครับสำหรับปรับรอบเดินเบานะครับ ปรับตั้งรอบเดินเบา พอเราขันน็อตออกแล้วให้เราดูตรงจุดดำๆตรงนี้นะครับ ให้เราใช้ไขควงแบนนะครับ งัดออกนะครับ ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยว จะ นี่นะครับคือลูกยางที่เราถอดออกมาจาก คาบู เรเตอร์นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็น่าจะเป็นรูอากาศนะครับ เราจะไม่เจาะลึกตรงนี้นะครับ เราจะจะให้ท่านได้ดูว่าการล้างคาบูแล้วเครื่องมันยังสะดุดอยู่ แล้วให้เรามา ทำความสะอาดตรงนี้นะครับ จุดนี้จะท่านจะ เห็นว่ามีความเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับ อยากให้ท่านเห็นว่ามันมีความแตกต่างเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับ นะครับ เราก็ใช้ลมเป่านะครับ เป่าให้สะอาดนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ ตรงคาบูเราก็ใช้ลมเป่าเหมือนกันนะครับ ครับอันที่จริงนะครับ ถ้า ไม่ได้มาทำให้ท่านดูครับ สำหรับ การถอดล้างตัวนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะถอด ออกล้าง ได้นะครับ ในขั้นตอนตอนล้างคาบู เลยก็ได้นะครับ แต่คลิปนี้ ผมไม่ถอดออกมาล้าง ก็เพื่อที่จะได้ มาทำให้ ท่านดูนะครับ เพื่อเปรียบเทียบนะครับว่า ตอนที่เรายังไม่ได้ ถอดออกมา เป่าทำความสะอาด กับอาการของเครื่องเป็นอย่างไร และตอนที่เรา ได้ทำความสะอาดแล้ว อาการของเครื่องจะเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อเปรียบเทียบกันนะครับ ให้ท่านได้ดูนะครับ ครับพอเราล้างเป่า ทำความสะอาดเรียบร้อย เราก็จะประกอบเข้าเลยนะครับ ก็ประกอบเข้ารูที่เดิมนะครับ มันก็จะมีตรง มุมนะครับ เป็นเหลี่ยมเป็นมุมอยู่นะครับ ก็ให้ เข้าตามล็อกมันนะครับ มันจะเป็นที่ล็อกของมันอยู่นะครับ เข้าแล้วเราก็กดนะครับ ใช้มือกด หรือว่าใช้ปลายไขควงกดก็ได้ครับ กดให้ลง ให้เข้านะครับ ต่อไปเราก็จะ ขันน็อตนะครับ ที่เป็น ตัว ปรับ ตั้งรอบเดินเบานะครับ หมุนเข้า ใส่เข้าไปนะครับ น็อตปรับตั้งรอบเดินเบา พอเราประกอบเข้าแล้วเราจะลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ว่าความแตกต่าง ระหว่างตอนที่เรายังไม่ได้ นำมาเป่าล้างทำความสะอาดกับ ตอนที่เราทำความสะอาดแล้วจะมีความแตกต่างกันหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ให้เราเปิดสวิตช์ เปิดโช้คแล้วก็เร่งคันเร่งนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับหลังจากที่เราได้สตาร์ทเครื่องลองดู เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนครับหลังจากที่เราได้ถอด ยางตัว รูอากาศ ออกมาเป่าล้างทำความสะอาดครับก็ทำให้เครื่อง เดินเรียบขึ้นนะครับไม่สะดุดเหมือน ก่อน ที่เราจะได้ถอดออกมาล้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็ช่วยได้ เยอะเลยนะครับสำหรับการล้างคาบูเราก็ควรที่จะถอดตัวนี้ออกมา เป่าทำความสะอาดนะครับจะช่วยให้เครื่องเราเดินเรียบขึ้นนะครับไม่สะดุด เครื่อง ก็ทำงานปกตินะครับ สำหรับท่านที่ จะล้างคาบูเองก็ลองทำดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่สำคัญที่เราต้อง ถอดออกมานะครับเพื่อ มาเป่าล้างทำความสะอาดสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านชมแล้วเห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่นะ